สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับเกี่ยวกับการซื้อนะครับ บ้านนะการซื้อบ้านมือสองนะครับบ้านมือสอง เพราะว่าการซื้อบ้านมือสองเนี่ยนะครับ ถ้าเราพูดถึงเนี่ยของปีที่ผ่านมา มันจะมีการลดใช่ไหมครับ ลดในส่วนของค่า อาจจะเป็นจำนองบ้านนะครับค่าโอนอะไรต่างๆนะ อันนี้ก็จะมาบอกนะครับว่าปี 63 เนี่ยนะครับ มันมีกระบวนการยังไงบ้างนะครับในการซื้อ นะครับอย่างแรกเราก็ ไป ดูบ้านใช่ไหมครับบ้านที่เราต้องการจะซื้อ บ้านที่เราต้องการจะซื้อมีอะไรบ้างนะครับอยู่ตรงไหนนะครับชอบไม่ชอบ นะพอซื้อเราชอบถูกใจแล้วนะครับก็ ไปติดต่อผู้ขายนะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงถ้าเราไปซื้อของซื้อด้วยตนเองนะครับโดยไม่ผ่านพวกนายหน้าหรือ พวก เพจต่างๆที่รับ ขายบ้านซื้อบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ก็เราไปดูได้เลยหรือถ้าเราจะไปซื้อ ในกระบวนการของแบบนั้นนะครับ เขาก็จะดำเนินการให้หมดเลยนะครับแต่วันนี้ผมมาพูดถึงในส่วนของที่เรา ติดต่อทำเองทุกอย่างเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับขั้นแรกเราก็ไปดูบ้านเรานั่นเองที่เราต้องการซื้อ ติดต่อนะครับ ผู้ขายให้เรียบร้อยนะครับว่าขายเท่าไหร่ นะ ขายเท่าไหร่อะไรยังไง นะเราก็ต้องมีอะไรครับ สัญญาจะซื้อจะขายใช่ไหมครับสัญญาจะซื้อจะขายเอาจากไหน สัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยครับเราก็เอาได้ที่ อินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับไม่ยากเลยดาวน์โหลดที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แบบฟอร์มเนี่ยมันมีหลายแบบฟอร์มมากเลยนะครับ แต่ก็เลือกเอาที่มันเป็นหน้าเดียวก็ได้ครับมันจะมีแบบเป็นหลายหน้าหน้าเดียวอะไรต่างๆก็เลือกอันที่เป็นหน้าเดียวที่มันจะมีลายเซ็นผู้ซื้อลายเซ็นผู้ขาย แล้วก็ พยานนะครับพยาน อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน นะครับ พอได้เสร็จแล้วนะครับ กำหนดราคาให้เรียบร้อยนะครับว่าต้องการซื้อเท่าไหร่ แล้วก็ค่าโอนค่าอะไรต่างๆเนี่ยใครเป็นผู้ออกนะครับ ก็ต้องดู ว่าตกลงกันยังไงแบบไหนนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ ได้สัญญาจะซื้อจะขายมาแล้วเนี่ย นะครับ ก็ไป ทำเรื่องกู้ได้ที่ธนาคาร นะครับซึ่งธนาคารเนี่ยมีเยอะมาก นะครับ ออมสินบ้างธอส.บ้างนะต่างๆแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับบ้านนะเนาะ ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดก็น่าจะเป็นธอส.นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ก็ต้องดูนะครับมันมีตอนนี้ ผมพูดถึงธอส.แล้วกันนะครับ มันก็มีโครงการหลายโครงการเลยให้เราเนี่ยเลือก นะขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยเราว่าเราต้องการดอกเบี้ยแบบไหน ระยะยาวระยะสั้นนะครับ อย่างถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยมันก็จะมีแบบเกี่ยวกับกบข.ด้วยนะครับเกี่ยวกับ การ หนังสือรับรองต่างๆนะครับ ตรงนี้ ก็ เราก็ไปดูเอานะว่าธอส.เนี่ยเขามี นโยบายหรือโครงการอะไรบ้างนะครับ อย่างถ้าเป็นข้าราชการก็จะมีกบข.ครั้งที่14ตอนนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ถูก แต่ผมลองดูแล้วเนี่ยมันถูกก็จริง แต่มันถูกในช่วงที่ 30-40 ปีอะนะครับจะถูกแต่ถ้าช่วงต้นๆเนี่ยก็แพง นะ แต่ที่ผมดูมาเนี่ยก็คือในส่วนของบ้านล้านหลังอ่ะจะถูกที่สุดนะครับบ้านล้านหลังจะถูกที่สุดนะ แต่มันก็มีข้อจำกัดนะครับ ข้อจำกัดนี้ก็คือ ในส่วนของบ้านล้านหลังเนี่ย ข้อจำกัดของมันก็คือวงเงินเนี่ย เหมือนจะวงเงินไม่เกิน1ล้านบาทนะสำหรับบ้านจะซื้อ นะครับ วงเงินไม่เกิน1ล้านบาท นะ แล้วก็นะครับ มันจะได้ค่าโอนค่าอะไร จดจำนองที่ดินอะไรต่างๆพวกเนี้ย 0.01 นะครับจากปกตินะ 2% ใช่ไหมครับ 2% 1% ค่าอากร 0.5 แล้วก็ค่าภาษี นะครับ จำเพาะอีกนะครับ 3.3% นะเดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดนะครับ แต่นะครับมาดูขั้นตอนนะครับกลับไปที่เมื่อกี้นะครับเราได้ พอสมมุติว่าเราเอาบ้านล้านหลังแล้วกัน นะครับพอเราได้บ้านล้านหลังนะครับ เราต้องการเอาบ้านล้านหลังนะเราก็ไปดูซิว่าโครงการบ้านล้านหลังเนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติยังไงของผู้ กู้นะครับ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ถ้าอย่างเป็นข้าราชการเนี่ยก็ต้องไปเอาหนังสือรับรองต่างๆหนังสือรับรองสวัสดิการสิทธิ์ นะ ถ้าเป็นก็ตามหน่วยงานต้นสังกัดนะครับถ้าเป็นครูก็ไปเอาที่เขตพื้นที่ นะครับบอกว่าขอหนังสือ รับรองสิทธิสวัสดิการนะครับเขาจะก็ออกให้เลยนะครับออกให้ วันนั้นแหละนะครับแต่เราต้องเตรียมหนังสือของเราเนี่ยไปให้พร้อมด้วย นะเอกสารอย่างเช่นสลิปเงินเดือนนะครับ6เดือนย้อนหลัง นะขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นนะครับว่าเขาต้องการ3เดือน6เดือนต่างๆนะครับ พวกนี้นะ ก็เราต้องก็ไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะถ้าอาชีพอิสระเนี่ยก็ ดูว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะครับ statement 6เดือนหรืออะไรต่างๆอันนี้เราไปดูแล้วแต่โครงการนะว่าเราจะเลือกอะไร นะครับถ้าใครสงสัยส่วนไหนก็คอมเมนต์ถามมาก็ได้ ทีนี้เราก็เตรียมอะไรครับ พอเราได้แล้วนะเราก็ไปเตรียมสิว่าเราต้องการอะไรบ้างเขาต้องการอะไรบ้างเอกสารธนาคาร นะก็ไปตามที่โครงการนั้นอย่างเช่นทะเบียนบ้านนะครับทะเบียนบ้าน ตัวจริงสำเนาบัตรประชาชนนะครับตัวจริงสำเนาเอกสารโฉนดโฉนดของใครครับก็โฉนดของผู้ขาย นะโฉนดของผู้ขายสัญญา จะซื้อจะขายนะครับ แล้วก็มี อะไรอ่ะก็ไปดูกระบวนการนั้นตามนั้นตามขั้นตอนนั้นว่าเขาต้องการอะไร นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาสัญญาซื้อขาย นะทะเบียนบ้านสำเนาบัตรนะใครมีคู่สมรสก็เอาด้วยอะไรเงี้ยหนังสือเปลี่ยนชื่ออื่นๆถ้ามี นะครับ แล้วก็โฉนดที่ดินนะ ที่ของเจ้าบ้านจะขายสำเนาไปให้ครบ นะครับแล้วถ้าบ้านของเขาเนี่ยติดธนาคารพูดง่ายๆคือส่งไม่หมดเนี่ย นะครับก็คือให้พวกเราเนี่ย นะครับไปบอกเขานะครับ ว่า บอกธนาคารด้วยนะครับว่าเขายังส่งบ้านไม่หมดเราจะซื้อก่อนทางธนาคารก็จะจัด เช็คมาให้อ่ะนะครับก็คือพูดง่ายต้องติดต่อทั้งสองธนาคารนั่นนะครับมาในวันที่เราโอนนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ ตรงนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับก็เอาตามที่ ขั้นแรกก่อนนะครับก็คือเอาเอกสารต่างๆนะ ไปตรวจสอบนะครับว่าเราต้องการ โครงการไหนนะครับแล้วก็ไปติดต่อธนาคาร นะครับเดี๋ยว Part 2ก็จะมาพูดรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ